สวัสดีครับ วันนี้ทางลองรีวิวนะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง SoundPeats SONIC นะครับผมเป็นหูฟังไร้สายอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเป็นตัวที่จบได้เลยฮะสำหรับใครหลายๆคนที่มีงบอยู่แค่ 1,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับแต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องสเปคนะครับอันนี้ผมขอขอบคุณทางร้าน Retina เช่นเคยนะครับที่ส่งเจ้าตัว SoundPeats SONIC นี้มาให้แก่ทางลองรีวิวได้รีวิวนะครับเจ้า SoundPeats SONIC นะครับมาพร้อมบลูทูธเวอร์ชัน5.2 เรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อมต่อแรงเชื่อมต่อไวและมีความเสถียรมากขึ้นนะมาพร้อมระบบเสียง FX หรือ aptX ด้วยนะครับของ Qualcomm พร้อมระบบ Game Mode ช่วยลด delay ขั้นสุดนะครับสำหรับการดูหนังและการเล่นเกมทำให้การเสพคอนเทนต์ประเภทเกมหรือดูหนังเนี่ยจะมีความเรียลไทม์มากขึ้น ภาพและเสียงไปตรงกันมากขึ้นนะครับมีระบบ mono mode นะครับสำหรับการใช้งานแบบข้างเดียวนั่นเองทำให้การใช้งานหูฟังข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้ชั่วคราวใช้สนทนาโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ไมค์มาพร้อมระบบ CDC หรือการตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกนะครับออกจากตัวไมค์นะครับทำให้ไมค์เนี่ยที่เราพูดออกไปเนี่ยดูดเสียงพูดของเราได้ชัดเจนมากขึ้น ปลายสายได้ยินเรารู้เรื่องมากขึ้นนั่นเอง และตัวนี้นะครับการควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับเปลี่ยนจากการสัมผัสเป็นปุ่มกดแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทาง SoundPeats เนี่ยจะใช้เป็นระบบสัมผัสกับหูฟังทุกๆรุ่น ปัญหาหลักๆเลยคือการเกิดอาการลั่นครับ อย่างเช่นผู้หญิงผมยาว มีอาการมือทัดผมบ้างอะไรบ้าง ก็มือไปโดนปุ่ม แล้วมือก็ไปโดนตรงหน้าสัมผัสของตัวหูฟังก็ทำให้แบบหูฟังหยุดเพลงเองบ้าง หรือเพิ่มลดเสียงเองบ้างอะไรอย่างนี้นะครับทาง SoundPeats ก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นออกเปลี่ยนเป็นปุ่มกดเลย แต่ปุ่มกดตัวนี้จะมีความนุ่ม smooth มากขึ้นนะครับถ้าไม่ได้จงใจกดออกแรงสักนิดนึงเนี่ยหูฟังจะไม่มีการลั่นใดๆทั้งสิ้นนะ ส่วนการใช้งานหรือความอึดของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้หูฟังเนี่ยเมื่อชาร์จ 1 ครั้งแล้วใช้งานสูงสุดได้ถึง 15 ชั่วโมงเลยนะครับถือว่าเยอะที่สุดในคลาสเลยนะตั้งแต่แบบในราคาหลักเนี่ยไม่มีใครแบตอึดเท่านี้แล้วนะและตัวเคสยังสามารถรองรับการชาร์จหูฟังได้อีก 2 รอบ รวมๆแล้วนะครับใช้งานสูงสุดได้ 15 ชั่วโมงของตัวหูฟัง และก็ 35 ชั่วโมงของตัวเคสนะครับต่อมาจะมาเริ่มอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีดังนี้นะครับ1นะครับเคสชาร์จนะครับกล่องชาร์จไฟของเจ้าตัว SoundPeats SONIC นะครับผมตัวหูฟัง SoundPeats SONIC 1 คู่นะครับมาพร้อมจุกยางไซส์ M อยู่ในตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วนะ ตัวจุกยางนะครับก็จะมีเป็นไซส์ L นะครับแล้วก็เป็นไซส์ S ตัวนี้มาให้นะครับอยู่ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็สายชาร์จ Type C นะครับ USB Type C แล้วก็เป็นคู่มือ Manual User นะครับของ SoundPeats SONIC นั่นเอง ส่วนตัวดีไซน์นะครับ ครั้งแรกที่ได้เห็นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะตะลึงนะ เพราะว่าเมื่อเทียบกับราคา 1,390 บาทเนี่ยราคาที่เขาขายเลยเนี่ยมันทำมาได้ดูดีเกินคาดนะครับ วัสดุนะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดก็จริงนะ แต่ทำเป็นสีแบบออกเทาๆนะครับผมตัดด้วยสีออกแบบทองทองทองแดง copper copper หน่อยๆนะครับมีความหรูหราแล้วก็สถานะชาร์จไฟนะครับเห็นไหมฮะจะเป็นแบบไฟเต็มโลโก้นะครับไม่ใช่เป็นไฟจุดๆเหมือนที่เราเคยเห็นในหูฟังทั่วๆไปหรือ SoundPeats รุ่นอื่นๆนั่นเอง แล้วก็ตัวกล่องนะครับเมื่อชาร์จแบตลงไปแล้วเนี่ยใส่หูฟังลงไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันไม่ได้เยอะเลยนะครับเบามาก แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นพอร์ต Type C สำหรับชาร์จไฟนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นข้อมูลสินค้าเล็กๆน้อยๆนะตัวดีไซน์ก็จะเรียบๆหรูนะครับแล้วก็ด้านหน้าฝาตรงนี้จะเป็นโลโก้ SoundPeats ตัวฝานะครับเป็นแบบแม่เหล็กนะครับเวลาดูดไปใกล้ๆเนี่ยมันจะปิดเร็วมากเลยฮะเนี่ยมันจะดูดแรงนะครับหูฟังไม่มีขยับนะครับเนี่ยเขย่ามาไม่มีฝาเปิดแน่นอนส่วนตัวหูฟังนะครับเวลาเปิดแล้วเนี่ย เราเขย่าอย่างเงี้ยหูฟังก็ไม่มีทางหล่นนะครับเพราะว่าตัวแม่เหล็กเขามีค่อนข้างที่จะแรงดูดเยอะพอสมควรนะต่อมานะครับจะสอนการเชื่อมต่อและการใช้งานเจ้าตัว SoundPeatsSonic กันนะครับว่าใช้งานยังไงเชื่อมต่อยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราเอาหูฟังเนี่ยออกจากตัวอุปกรณ์หรือตัวกล่องเคสก่อนนะครับนี่ฮะเมื่อออกมาแล้วนะครับมันจะมีไฟข้างใดข้างหนึ่งนะครับกระพริบเป็นแดงสลับตัวขาวนะครับอย่างนี้ฮะรัวๆอีกข้างนึงจะเป็นไฟขาวค้างแปลว่าหูฟังเนี่ย pairing หากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปที่บลูทูธได้เลยครับค้นหาชื่อนี่ฮะ SoundPeatsSonic อย่างนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อไวมากนะครับเพราะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 เรียบร้อยแล้วเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับหูฟังทั้งสองข้างนะครับไฟก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยแหละครับสองข้างเวลาเราใส่ในที่มืดที่อะไรก็จะดูดีนะครับแต่เมื่อเรามีการเปิดเพลงเล่นเกมดูหนังอะไรเงี้ยไฟตรงนี้ก็จะดับไปแต่เมื่อเรา stop เพลงแบบเปิดเครื่องแต่ไม่ได้ใช้งานนะครับไฟก็จะกลับมาติดเหมือนเดิมเมื่อใช้งานเสร็จนะครับก็แค่เก็บลงเคสได้เลยครับตัวบลูทูธก็จะทำการตัดการเชื่อมต่อแล้วก็ตัวเครื่องก็จะปิดและตัวหูฟังก็จะเข้าสู่โหมดการชาร์จอัตโนมัตินั่นเองส่วนเรื่องของการใช้งาน mono mode นะครับก็ง่ายๆเลยครับเหมือนเชื่อมต่ออย่างนี้แหละครับแต่แค่เราหยิบหูฟังข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมาเท่านั้นเลยครับผมแต่การใช้งานแบบ mono mode นะครับจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันเช่นเปลี่ยนเพลงเพิ่มลดเสียงผ่านตัวหูฟังได้นั่นเองแต่จะสามารถใช้แบบคุยโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงอะไรได้ปกติแต่อาจจะต้องควบคุมที่ตัวมือถือหรืออุปกรณ์เราแทนนะครับแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับหากมีการเชื่อมต่อบลูทูธอย่างนี้ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเราหยิบหูฟังขึ้นมาแล้วเราเปิดบลูทูธไว้อยู่แล้วตัวหูฟังก็จะเชื่อมต่อบลูทูธอัตโนมัติให้แก่อุปกรณ์ทันทีนะครับไม่ต้องกดเชื่อมต่อใหม่นั่นเองต่อไปนะครับจะสอนวิธีใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับว่ากดอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับกด1ครั้งข้างใดข้างหนึ่งนะครับเป็นการ pause play เพลงนะครับผมหรือเป็นการรับวางสายในกรณีที่มีสายเข้าด้วยนะครับนี่ครับผมจะลองกดข้างใดข้างหนึ่งนะครับสังเกตที่ไฟที่หูฟังด้วยนะครับเวลากดเสร็จปุ๊บ นี่ฮะเมื่อมีการเล่นเพลงอะไรปั๊บเนี่ยตัวไฟก็จะดับไปอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมกดหยุดเพลงนะ พอเรา pause เพลงสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวไฟที่หูฟังก็จะเด้งขึ้นมานะครับโดยเฉลี่ยประมาณ 5-10 วิฮะนี่ฮะหูฟังก็จะติดไฟขึ้นมานะครับอันนี้แปลว่าอยู่ในโหมด standby ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับแล้วกดเล่นเพลงอีกครั้งนะครับกดข้างในข้างหนึ่งนะครับเป็นการ pause play เพลงนี่ฮะ เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างซ้ายและขวาต่อมานะครับเปลี่ยนเพลงถัดไปนะครับกดข้างขวาค้างนะครับ แล้วก็ย้อนกลับเพลงเดิมกดข้างซ้ายค้างครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับผมส่วนการเพิ่มลดเสียงนะครับเดี๋ยวผมแถมนี้ลงมาให้ลดเสียงคือข้างซ้ายเพิ่มเสียงคือข้างขวานะครับเป็นการแตะ2ครั้งติดต่อกันเดี๋ยวผมจะลดเสียงดูก่อนนะ1 2 เนี่ย1 2สังเกตไหมฮะมันลด1 2ต่อไปข้างขวาเพิ่มนะครับ1 2 1 2นี่ครับแค่นี้เลยครับฟังก์ชันใช้งานง่ายมากๆนะครับผมส่วนกรณีมีสายเข้ามาเนี่ยเราต้องการปฏิเสธสายนะครับก็กดหูฟังค้างได้เลยครับเดี๋ยวมันก็จะปฏิเสธสายที่แบบมีการเรียกเข้าให้นะครับกรณีเราคุยสายซ้อนอยู่นะครับก็กดค้างก็ได้นะครับก็จะเป็นการสลับสายไปมานะครับระหว่างสายที่เราพักสายไว้อยู่นั่นเองต่อมาการเรียก Siri นะครับก็กดด้านขวา3ครั้งติดต่อกันนะครับถ้าเป็นของ Android ก็อาจจะเป็นพวก Google Assistant นะครับ1 2 3นี่ฮะก็จะมี Siri ขึ้นมาอย่างนี้ ส่วน game mode นะครับกดด้านซ้าย 3 ครั้งติดต่อกันนะครับ1 2 3 ตรงนี้จะไม่มีไฟหน้าจอหรือจะไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับแต่ถ้าเราใส่หูฟังอยู่เนี่ยในหูฟังนะครับมันจะพูดเลยฮะว่า game mode และถ้าแตะ 3 ครั้งอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น exit game mode ก็หมายความว่าออกจาก game mode นั่นเองคือเสียงของ game mode มันจะบอกในตัวหูฟังเท่านั้นนะครับผมแต่การเปิด game mode เนี่ยผมแนะนำว่าเปิดเฉพาะเวลาเราดูหนังดูคอนเทนต์ก็พอนะครับแล้วก็ไว้ตอนเล่นเกมแต่ถ้าเราฟังเพลงปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปเปิด game mode อะไรมันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะให้ฟังเสียงการยิงปืนในเกมของ Call of Duty นะครับผมรวมถึง Delay Test และก็ให้ฟังเสียงไมค์ของเจ้าตัว SoundPeats ตัว Sonic ตัวนี้ด้วยนะครับว่าเสียงไมค์เป็นยังไงกันบ้างยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงที่มาจากตัวไมค์ของเจ้าตัวหูฟัง SoundPeats Sonic นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง ชัดเจนดีไหมครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ อันนี้พูดในน้ำเสียงปกติ อันนี้ผมนั่งอยู่ในห้องหน้าคอมแล้วก็พูดแบบปกติเหมือนคุยโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะครับ
หลังจากฟังเสียงไมค์ไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างลองตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองดูเลยนะครับผมส่วนเรื่องการ delay นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเมื่อเราเปิด game mode นะครับเสียงและภาพจะไปตรงกันจนไม่รู้สึกถึงความ delay เลยนะครับส่วนเรื่องแนวเสียงของเจ้าตัว Sonic เนี่ยทำออกมาได้ถือว่าอลังการมากๆนะครับทรงพลังมากเบสหนักแน่นนะครับเป็นลูกชัดเจนและเบสเนี่ยไม่ได้กระแทกกระทั้นแต่เป็นเบสที่มีมวลหนาและมีความนุ่มนะครับและตัว Sonic นะครับถือว่าจัด balance เสียงมาได้อย่างดีนะครับเพราะเบสที่หนักแน่นนั้นอ่ะไม่ไปกลบเสียงย่านอื่นแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีส่วนเสียงร้องเสียงกลางอะไรเงี้ยนะครับอยู่ในระดับที่กลางๆไปทางสวยหรูเลยนะครับเสียงร้องไม่ได้พุ่งนำหน้าจนมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกกลบด้วยย่านเบสนะ ฟังพวกเสียงโน้ตเสียงร้องแบบถือว่าชัดเจนรายละเอียดครบถ้วนนะครับ มีความนุ่มนวลของปลายเสียงเล็กน้อย ส่วนแหลมถือว่าทำได้ใสๆสว่างๆนะครับ เสียงสูงๆเนี่ยถือว่าจัดจ้านเลย แต่แบบมันไม่ได้จัดจ้านจนบาดหูฮะ เป็นความจัดจ้านแต่ติดนวลๆละมุนละมุนเล็กๆนะครับผม แล้วก็ตัวเนื้อเสียงของแหลมเนี่ยมีความแบบยังไงเหมือนเสียงมันมีมวลหนาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทำให้แหลมเนี่ยมันมีความแบบเหมือนนุ่มขึ้นมานะครับ ส่วน stage ของเสียงนะครับตัวนี้อยู่ในทางกลางไปทางกว้างนะ แยกชิ้นเครื่องดนตรีได้แบบดีเลย จับทางได้ง่ายนะครับว่าชิ้นดนตรีไหนเป็นชิ้นดนตรีไหนเสียงชิ้นดนตรีเนี่ยไม่มีการมาปะปนของตัวเนื้อเสียงกัน เป็นหูฟังที่ทำเสียงออกมาได้น่าตกใจมาก ถ้าให้เทียบคลาสและไล่กันเนี่ยจนไปถึงราคาประมาณ 3,000 ต้นๆเลยนะ ผมว่าตัว Sonic ตัวเนี้ยฟาดเรียบครับ ในราคางบแค่ 1,390 เนี่ยมันฟาดสู้กับตัว 3,000 ต้นๆ ได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องการทดลองไมค์นะครับจากการโทรศัพท์นะครับผมเท่าที่โทรเนี่ยปลายสายบอกว่าเสียงไมค์ได้ยินชัดเจนดีครับไม่ได้ขาดหายหรือว่าสะดุดแต่อย่างใดจากการ test คือ test ในบ้านนะครับอันนี้ผม test ในห้องนั่งเล่นธรรมดาเลยฮะห้องในบ้านก็เปิดทีวีปกติไม่ได้เสียงดังอะไรมาก แต่ถ้าลองไปยืนริมถนนเนี่ยตรงป้ายรถเมล์นะครับเท่าที่ลองนะเละครับคือถ้าเจอเสียงรถยนต์มันไม่ใช่ปัญหาครับแต่ถ้าเป็นเสียงรถเมล์เสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรียบร้อยครับ เสียงพวกนี้กลบเสียงพูดเราหมดครับ แต่อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าหูฟังทรงที่เป็นแบบ in-ear อย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยไมค์มันสั้นมากนะครับเนี่ยแต่ถ้าเราเทียบกับพวก True Air 2 เนี่ยตรงเนี้ยไมค์มันจะมีความก้านยาวขึ้นมานะครับแล้วจะมีไมค์ที่ปลายก้าน ตัวเนี้ยไมค์มันจะใกล้ปากมากกว่า มันก็จะมีความชัดกว่าพวก Sonic นะครับ เพราะว่า Sonic เนี่ยไมค์มันห่างจากปากอยู่พอสมควรเนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจมันด้วย แต่ถ้าเราใช้งานในห้องหรือว่าคุยตอนเล่นเกมนะครับ หรือว่าคุยในร้านกาแฟทั่วไปอย่างเงี้ยครับ ไมค์ตัวเนี้ยถือว่าทำมาได้ชัดเจน และก็ครบถ้วนเลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่ที่กล่องชาร์จไฟนะครับ เราจะดูได้ไงว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราเอาหูฟังใส่ลงไปอย่างเงี้ย มันจะมีไฟสีตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงกลางเนี่ยที่เป็นสีเขียว ถ้าไฟเขียวแบบนี้นะครับ หมายความว่าแบตตัวเคสเนี่ยมีอยู่ 50% จนถึง 100% นะครับ แต่ถ้าไฟเป็นสีเหลืองเนี่ยหมายถึงว่ามีแบตอยู่ 10-49% นะครับ และถ้าไฟสถานะตรงนี้กลายเป็นสีแดงเมื่อไหร่ แปลว่าแบตตัวนี้เหลือต่ำกว่า 10%ก็เตรียมตัวชาร์จได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องการชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จ Type C เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องความสบายในการสวมใส่นะครับ จากส่วนตัวเลยนะครับ ในรูปแบบ In Ear เนี่ย ผมให้ตัว Sonic เป็นตัวที่ใส่สบาย พอๆกับตัว SoundPeats Max เลย เพราะตัว SoundPeats Max เนี่ยเขาออกแบบมาใน Ergonomic Design ทำให้การใส่อะมันสบายอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็น Ergonomic Design แต่จากที่ผมใส่อะมันสบายมากเลยครับ เพราะว่าตัวท่อนำเสียงตรงนี้นะครับเขาออกแบบมาในโค้งรับในองศาที่พอดีนะครับ เวลาเรายัดเข้าไปในรูหูเนี่ยเวลายัดปุ๊บเรารู้สึกว่าตัวท่อนำเสียงเนี่ยมันกระชับกับตัวรูหูเราพอดีนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งเวลาอะไรเงี้ยตัวหูฟังไม่มีการขยับไม่มีการเคลื่อนแต่อย่างใดเลย แล้วผมเนี่ยลองใช้งานสูงสุดด้วยส่วนตัวนะ ใส่อยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้รู้สึกคับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดนะครับผม แต่แนะนำนะครับว่าหาไซส์หาจุกยางให้พอดีกับตัวเรานั่นเองว่า S M L อย่างส่วนตัวเนี่ยผมใส่ไซส์ M เลย ก็คือมันมาไซส์กลางก็คือพอดีเป๊ะ ผมใส่ไซส์ S เนี่ยรู้สึกว่ามันยังมีความหลวมเล็กน้อย แต่พอใส่ไซส์ L เนี่ยผมก็จะรู้สึกแน่นๆปวดๆหูพอไซส์ M เนี่ยมันจะพอดีสำหรับผม ส่วนเรื่องการออกกำลังกายนะครับเจ้าตัว Sonic ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับการกันน้ำระดับ IPX5 นะครับผมกันละอองน้ำละอองเหงื่อเนี่ยได้สบายคือเหงื่อไหลหยดแบบหยดพรากๆก็ไม่มีผลนะครับแต่ถ้าอย่างโดนน้ำเนี่ยโดนฝนโดนน้ำสาดเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าจุ่มน้ำเนี่ยถือว่าพังนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแค่ IPX5 และจากการใส่วิ่งนะครับผมก็เป็นการวิ่งผ่านตัวลู่วิ่งของ Xiaomi ฮะปรับระดับความแรงอยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 ตัวหูฟังเนี่ยก็ถือว่ายังกระชับมากอยู่พอสมควรเลยนะไม่มีการแบบเฮ้ยดิ้นหรือหูฟังขยับตัวอาการอย่างเงี้ยไม่เจอเลยครับตัวเนี้ยพอดีเป๊ะส่วนใครที่ต้องการหาหูฟังแบบตัวจบฉันแบบว่าแบบฉันอยากมีงบแค่นี้แล้วอยากจบเลยอ่ะผมว่ามาจบที่ Sonic ได้เลยครับในราคา 1,390 บาทเท่านั้นนะตัวนี้ประกันศูนย์ไทย1ปีส่วนใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน Retina ได้เลยนะครับก่อนไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวนะครับหากผิดพลาดประการใดคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ